อย่าเข้าโคนะ อุ๊ยว่าแล้วว่าแล้ว
และก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับและในวันนี้พาทุกๆท่านไปทำอะไรนั้นก็น่าจะพอรู้กันนิดหน่อยแล้วนะครับ
และ ผมจะ
และในวันนี้ผมก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ชุดใหม่นะครับ มันก็จะมีสีเขียวนิดหน่อยนะครับก็อย่างที่ทุกๆท่านเห็นกันเลยนะครับ มันก็คือเรือลำใหม่ของผมนั่นเองนะครับ และผมก็จะบอกว่ามาเจิมเรือใหม่ก็ได้นะครับ และผมก็หวังว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะครับผม
วันนี้ ผม มีเรือใหม่นะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาเจิมเรือใหม่นะครับ
และหลังจากที่เราเข้ามาถึงหมายกันนะครับ และผมก็ไม่รอช้านะครับผม ผมก็จะเอาอุปกรณ์ลงจากรถให้หมดนะครับ แล้วมาใส่ที่เรือตรงนี้นะครับผม และผมก็จะลากออกไปแล้วก็มาลองนั่งกันก่อนนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับถ้าไม่จมก็ต้องลอยแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรือที่เอาไว้ตกปลาเพียงอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบากันเลยทีเดียวนะครับ เวลาเราขึ้นไปนั่ง มันก็จะมีความคนเครงนิดหน่อยนะครับ มันก็จะเสียวท้องน้อยวับวาบไปนิดหน่อย และสำหรับเทพอย่างเราแล้วไม่ใช่ปัญหาในจุดนี้นะครับ ผมก็จะลองพายไปก่อนนะครับ และหลังจากที่พายไปสักแป๊บก็รู้สึกว่ามันพายค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากความสูงของตัวเรือนะครับ ถ้ามีลมแรงๆพัดเข้ามาตรงข้างหน้าเรือนะครับ ผมคิดว่ามันต้องลำบากเราอีกแล้วสินะ และในอันดับแรกนะครับผมก็จะลองตีการตี skipping ก่อนนะครับ มันก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าที่นั่งของเราจะเสมอตรงขอบเรือเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะลองตีข้างข้างๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะทำให้เราคุ้นชินกับตัวเรือก่อนนะครับ และผมก็จะทำเหมือน step เดิมนะครับ จะพยายามเอาเรือไปเกาะที่พุ่มหญ้าข้างๆนะครับ เพราะเนื่องจากเราไม่มีสมอนะครับ ถ้าจะให้ลงสมอมันก็เสียเวลาไปหน่อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะลองตีจุดแรกที่เราเคยมาครั้งก่อนนะครับ ลองเช็คดูว่ามีตัวหรือเปล่า ผมก็ตีไปหลายไม้หน่อยนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามตีเลาะข้างไปนู่นบ้างนี่บ้างนะครับ ถ้าไม่มีเราก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะครับ
ตีนะฮะ เนื่องจากมันสวยนะฮะ เวิร์กนี้ อาจจะมีไอโบอยู่ก็ได้นะฮะ
และก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะพายไปยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารู้สึกจะมีพายุมาข้างๆตรงขวามือนะครับ จะเป็นการตกปลาที่ค่อนข้างรีบนิดหน่อยนะครับผม และผมก็มาถึงในจุดนี้นะครับ ที่ผมคิดว่ามันต้องมีตัวอยู่เป็นแน่ๆนะครับ และผมก็ไม่รอช้านะครับ ตีไปก่อนเลยสักสองสามไม้นะครับ
มีตัวเปล่า
ผมก็ตีไปตีมาก็ไม่เจอตัวนะครับเลยต้องย้ายออกไปเรื่อยๆนะครับและมันก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับในบางทีบางวันถ้าไม่มีตัวกัดมันก็จะไม่กัดทั้งบ่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้าเราขยันตีบ่อยๆนะครับจะบอกว่าขยันตีก็ไม่เชิงนะครับคือแบบว่าตีทุกจุดนะครับทุกจุดที่เราผ่านมานะครับบางทีสิ่งที่เราคิดไว้ว่าตรงนี้สวยมันก็อาจจะไม่มีตัวหรือว่าตรงนี้ไม่สวยมันก็อาจจะมีตัวก็เป็นได้นะครับ และพอมาถึงในจุดนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเงียบไปหน่อยนะครับและผมก็บังเอิญไปเห็นการขึ้นจิบของปลานะครับเลยส่งไม้นี้เข้าไปและก็ในจังหวะนี้ โอ้ยคุณ และในจังหวะนี้นะครับทุกคนน่าจะคิดว่าทำไมวัดไม่ติดนะครับแล้วก็ตามมากัดแล้วก็วัดครั้งที่สองนะครับเหมือนการกัดครั้งแรกนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอันนี้เอาจริงๆนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับถ้าเราพอรู้ว่าขนาดของไซส์ปลานะครับจากที่ผมเคยโดนมาบ่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะส่งสายให้นิดหน่อยนะครับถ้าเป็นไอ้พวกชะโดป๊อกแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเปลืองเหยื่อเลยนะครับถ้าเป็นเหยื่อยางที่เป็นตีนเตะน้ำนะครับถ้าวัดไม่ติดนี่บอกเลยว่าตีนเตะเหยื่อขาดทุกตัวนะครับ
ไอ้ป๊อกนะครับกว่าจะเจอวันนี้ หาตัวยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรากำลังเข้าหมายเข้าหมายของเรานะครับก็ มีคิดว่าจะเจอตัวตรงนี้นะฮะ ก็ตามหายากอยู่นะครับวันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างเงียบๆนะครับ
และสำหรับปลาตัวนี้นะครับผมก็จะเอาปล่อยก่อนนะครับเนื่องจากมันดูตัวเล็กเกินไปนะครับและอีกอย่างนะครับถ้าผมเก็บไว้ผมกลัวว่าเรือมันจะจมนะครับและในวันนี้สำหรับเทพอย่างเราแล้วนะครับก็ถือว่าโอกาสการเหี้ยวน้อยมากนะครับและหลังจากนั้นผมก็จะลองตีแถวนี้ไปสัก สี่ห้า ไม้ก่อนนะครับถ้าเผื่อมีอีกตัวก็จะพอได้เล่นอยู่นะครับ บางคนก็จะสงสัยว่าผมเขย่าคันทำไมนะครับคือง่ายๆเลยนะครับสวะมันติดครับและพอตีตรงนี้ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับไม่มีตัวเราก็จะออกจากตรงนี้ไปนะครับแต่ถ้าใครขยันก็จะนวดตรงนี้นานๆก็ได้นะครับแต่ผมเกรงว่าจะเมื่อยมือก่อนนะครับและนี่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้ามีโอกาสอยากจะส่งสายนิดหน่อยนะครับมันก็จะมีเหล็ก กาดแบบนี้นะครับเอาไว้กันฟันปลานะครับถ้าเราส่งสายไปมันก็ส่งได้นะครับส่งแบบพอเหมาะพอควรนะครับก็อย่าส่งนานเกินไปนะครับเดี๋ยวเขาจะกลืนไปก่อนและพอมาถึงที่นี่นะครับผมก็จะจอดเรือไว้ตรงกลางน้ำแบบนี้เลยนะครับมันก็น่าจะไม่เป็นไรมั้งและผมก็จะขอเปลี่ยนเหยื่อเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้การตี skipping ลื่นไหล ลื่นไหลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเอาจริงๆถ้าเป็นเหยื่อยางมันก็ตีได้หมดแหละครับและผมก็จะตีแถวนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ อากาศดีกันเลยทีเดียวนะครับและในฉากนี้นะครับผมพอผมตีไม้นี้ไปเสร็จนะครับในห่างตามันก็เห็นฝั่งขวามือนะครับมีปลาจิบอยู่ข้างพุ่มไม้ผมเลยกรอกลับมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ส่งเหยื่อไปที่จุดหมาย
จิบตรงนี้ฮะ จิบตรงนี้ฮะ
และก็อย่างที่ทุกท่านเห็นกันเลยนะครับปลาตัวนี้ค่อนข้างมีอาการกันเลยทีเดียวแล้วก็ยังกัดไม่โดนอีกผมเลยไม่ท้อใจนะครับเลยส่งเข้าไปอีกไหมแต่เผื่อถ้ามันตามมาจริงๆก็ก็รอดูนะครับ
จิบตรงนี้ อือ อือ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 มามาใกล้มาใกล้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ย เอาเอาตามใกล้ๆเลยนะฮะ ใกล้ๆเลยฮะ โอ้ยอย่าเข้าโขนะอย่าเข้าโข อย่าเข้าโขนะ อุ๊ยว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
แล้วก็เป็นไปตามที่ผมคิดเลยนะครับกำลังจะตักอยู่แท้เชียวและนี่ก็เป็นอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วนะครับว่าการอยู่บนเรือนั้นก็จะประมาณนี้นะครับทุรักทุเรและสำหรับปลาตัวนี้นะครับผมค่อนข้างใช้เวลานานกันเลยทีเดียวนะครับทีแรกก็คิดว่าถ้าเข้าไปพันในกิ่งไม้ใต้น้ำจริงๆมันก็น่าจะหลุดแหละครับแต่พอดึงไปดึงมามันก็ไม่หลุดนะครับผมก็เลยใช้เวลาพอสมควรนะครับใช้เวลาในการเอาปลาตัวนี้ออกมานะครับทีแรกก็คิดว่าดึงๆเดี๋ยวก็หลุดนะครับแต่ผมดูแล้วมันไม่หลุดง่ายๆนะครับและผมก็เลยตัดสินใจ ลงจากเรือไปนะครับพอลงไปจากเรือแล้วผมก็พยายามดูอีกทีนะครับว่าเราจะเอาออกมายังไงนะครับสายมันก็พันกิ่งไม้ไปพันแบบ สองสาม ทบเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจใช้ gripper คีบไว้ก่อนนะครับและหลังจากนั้นผมก็แกะกิ๊บออกนะครับทำให้เหยื่อของเราหลุดออกจากสายนะครับแล้วก็ดึงปลาออกมาแล้วก็โยนเข้าไปในเรือเลยนะครับและสายที่พันอยู่นั้นก็ออกอย่างง่ายดายเลยนะครับก็เป็นอะไรที่จะบอกว่าโคตรลงทุนเลยนะครับเปียกไปทั้งตัว
ย อะไรเนี่ย โอ้สี่เลย นี่เลยนะฮะทุกคน แปดปอนด์นิดๆฮะสามโล อ่าแปดปอนด์แปดปอนด์ครึ่งนะฮะ ก็ประมาณสามโลเจ็ด สามโลเจ็ดสามโลแปดนะครับเกือบสี่โลนะครับตัวนี้ โอ้เล่นเอาซะผมแย่เลยนะฮะ ทีแรกก็เห็นมันจิบนะครับตีไปไม้เดียว มาเลยนะฮะ เอาเลยแล้วก็ คิดว่าไม่ซ้ำนะครับลองคว้างไปอีกไม้ก็ตามมาซ้ำไม่ใกล้นะครับออกป่ามาจากตรงนี้ครับข้างหน้านี่ครับ ออกป่ามากินใกล้เลยนะครับผมเห็นมันคาบเต็มปากก็เลยวัดนะครับ ดูตะขอนะครับทุกคนนี่ ผมถอดกิฟเอานะครับเมื่อกี้ ไม่งั้นพันเลยฮะดูทะลุเลยนะฮะ ปากบนนะฮะ โอ้ย โอ้ย เอาละครับทุกคน เหนื่อยจริงๆครับกับปลาตัวนี้
และหลังจากที่เราได้ปลาตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คิดว่าจะหาไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าในตอนนี้ก็เริ่มแรงแล้วนะครับและก็พอที่จะตีได้สัก สองสาม ไม้นะครับผมก็ได้ตาดีอีกแล้วนะครับไม่ใช่ตาดีที่ปลาจิบนะครับผมดูทางโน้นนะครับมันค่อนข้างลูกใหญ่กันเลยนะครับทีแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะแค่พัดผ่านมานะครับแต่ถ้าว่าผมลองพายออกไป นิดหน่อยนะครับและเสียงที่ทุกท่านได้ยิน
พายไม่ไปเลยนะฮะ
มันมาทั้งลมมาทั้งฝนนะครับยังไม่พอยังเอาฟ้าร้องมาอีกนะครับถึงเราจะเป็นเทพนะครับแต่ถ้าฟ้าร้องแบบนี้ใครจะอยู่ก็เชิญเลยนะครับและในจังหวะที่ผมพายกลับนั้นจะบอกว่าฟ้าให้โชคหรือฟ้าลงโทษกันแน่นะครับทางที่เราจะพายไปนั้นลมมันพัดตีสวนเข้ามานะครับทำให้การพายเรือของเรายากขึ้นไปมากๆเลยนะครับไม่ว่าผมจะหันหัวเรือแล้วก็พายไปแล้วก็กลับหัว พายไปทางหางนะครับคนพองงกันไหมครับตอนนี้ผมก็งงกับตัวเองเหลือเกินนะครับ
ไปเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย อุ้ยรีบหน่อย รีบหน่อย
มันก็ดีสำหรับเราแล้วนะครับที่โชคดีไปเห็นพายุก่อนนะครับและบทสรุปของการใช้เรือนะครับผมจะบอกว่ามันใช้ได้ก็ได้อยู่นะครับอุปสรรคมันก็จะมีอย่างเดียวนะครับนั่นก็คือเจอลมแรงๆแบบนี้นะครับ
ดูนู่น ผมจะพายมาไม่ได้เลยครับเรือแบบนี้นี่ไม่ไหวเลยนะครับ พายทนลมนี่โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยครับ
เอาละครับและในคลิปนี้ผมก็น่าจะมาถึงเพียงเท่านี้แล้วนะและหลังจากนี้ผมก็พยายามพายกลับไปที่รถนะครับผมทีแรกก็คิดว่าจะลากเรือจากตรงนี้ไปถึงรถนะครับแต่ก็กลัวมันพังซะก่อนนะครับผมก็ได้ทำการพายไปถึงที่รถจนได้นะครับก็บอกเลยว่างานนี้เกือบตายเหมือนกันเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้โชค กันหรือเปล่าวันนี้